สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกคนนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 17 มกราคมนะ ก็ย่างเข้าไปครึ่งเดือนแล้วนะครับ ครบรอบ1สัปดาห์เดี๋ยวเรามาทบทวนตลาดทองคำแล้วก็อัปเดตแนวรับแนวต้านเพื่อใช้ใน การเทรดในสัปดาห์หน้านะครับ ช่วงแรกก็จะเป็นเรื่องของ Fundamental สั้นๆก่อนนะ แล้วก็ ไปดู Technical Analysis ช่วงท้ายนะครับ ตัว Fundamental เนี่ยนั่งอ่านแล้วไม่ได้มีอะไรที่มาก มากไปกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เราคุยกันนะครับ ก็คือเรื่องของสงคราม ยูรัสเซียยูเครนก็ยังนิ่งๆอยู่ครับ ยังไม่ได้คลี่คลายแต่ว่าก็ไม่ได้หนักหนามากขึ้นนะครับ ประเด็นของกรีนแลนด์ก็ยัง ไม่ได้ตึงเครียดมาก ถึงแม้ว่าเจรจาแล้วจะยังหาข้อตกลงกันไม่ได้ระหว่าง ทางยูโรโซนกับอเมริกานะครับ ส่วนประเด็นการประท้วงในอิหร่านเนี่ยก็ข่าวที่มาวันศุกร์ ทางโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขายัง ไม่ได้กำหนดแผนชัดเจนนะครับ ว่าจะใช้ ปฏิบัติการทางทหารตอบโต้อิหร่านที่ ทำร้ายผู้ประท้วงหรือเปล่านะก็คือ delay แผนออกไปนะครับ ก็เลยทำให้ตลาดคลาย กังวลลงไปได้ แล้วก็มีแรงเทขายทองคำในวันศุกร์นะครับ แต่จริงๆ มันหาเรื่องข่าวมา เขาเรียกว่ามาสนับสนุนการเทขายเท่านั้นแหละ ถ้าเราอยู่ในตลาดนานเราจะรู้ว่าโดยปัจจัยพื้นฐานทางเทคนิคนั่นแหละมันจะต้องพักตัวครับ เพียงแต่เขารอหาเรื่องที่จะ ใช้ในการสนับสนุน เป็นเหตุเป็นผลในการพักตัวของราคาเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เราเข้าใจกันอยู่เนาะ คราวนี้สัปดาห์หน้ามีอะไรนะ มีข่าวอะไรบ้าง สัปดาห์หน้าเป็นจริงๆมีอยู่2เรื่องนะครับ ตัวเลขของอเมริกาเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วบางวันเนาะ แต่ว่าตัวที่เข้ามาในตลาด ในสัปดาห์หน้าจะเป็น World Economic Forum เป็นการประชุม World Economic Forum นะครับ อันนี้เขาประชุมทั้งสัปดาห์นะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ แต่ว่าไฮไลท์เนี่ยมันจะไปอยู่ที่วันพุธนะ วันพุธ สองทุ่มครึ่งนะครับ เป็นวันที่3 ครึ่งทางพอดี วันนี้เนี่ยทางโดนัลด์ทรัมป์เข้ามาด้วยนะ เขาอาจจะมีการกล่าวถ้อยแถลงวันนี้แหละ ตรงนี้นะครับ ประมาณ สองทุ่มครึ่งบ้านเรานะ ก็อาจจะมีบางส่วนที่อาจจะกระทบกับตลาดในระยะสั้นก็ ขอให้ระมัดระวังเรื่องของการเหวี่ยงด้วยนะครับ อันนี้เรา เป็นข่าวที่อยู่นอกตารางนะ แต่ว่ามันอยู่ในตารางประชุม ส่วนเรื่องของอัตราดอกเบี้ย สัปดาห์หน้ายังไม่ประกาศนะครับ แต่ว่าจะประกาศสัปดาห์ถัดไปนะ ตอนสิ้นเดือน ความน่าจะเป็นที่จะคงที่ตอนนี้ก็ยัง 95% อยู่นะครับ ยังไม่ลดลงนะ ถ้าสัปดาห์หน้าตัวเลขความน่าจะเป็นตัวนี้มันลดลงเนี่ย มันถึงจะหนุนทองคำได้ ก็คือความน่าจะเป็นที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยมันสูงขึ้นนะ ก็จะทำให้ดอลลาร์มันคลายกำลัง แล้วก็ ทำให้ทองคำมันปรับตัวสูงขึ้นได้ แต่ถ้ามันยืนตัวเลขนี้อยู่เนี่ย ต้องอาศัยปัจจัยอื่นในการช่วยพยุงราคาทองคำนะครับ ก็ปัจจัยพื้นฐานหลักๆก็คงประมาณนี้ แล้วก็มันไม่ได้มีอะไรที่มากมายไปกว่าที่เราคุยสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ โอเค ปัจจัยพื้นฐานผ่านไป เดี๋ยวตอนนี้เรามาดู Technical Analysis แบบสั้นๆ ปิดท้ายนะครับ อัปเดตแนวรับแนวต้านให้ก่อนนะ จริงๆในวันพุธเนี่ยอัปเดตให้ไปรอบหนึ่งแล้วแหละนะ ก็บางท่านเพื่อนๆบางท่านอาจจะไม่ได้ดูนะครับ แนวต้านที่เราเอาไว้สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย สัปดาห์ที่เราคุย สัปดาห์ที่ผ่านมาเนาะวันเสาร์ที่แล้วนะครับ ก็แนวต้านเราอยู่ที่ 4624 นะครับ อันนี้จะเป็น Fibo 127 ซึ่งมันใช้งานไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ เราให้ใช้คู่กับ Channel Line สีชมพูตัวนี้นะครับ เป็นการ หาแนวต้านของจุดพักตัวนะ เวลาที่เพื่อนๆถ้าจะเทรดจุดพักตัวแบบนี้เนี่ย เป้ากำไรจะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ประมาณ Fibo 100 Fibo 100 ก็คือแนวต้านที่เขาเพิ่งทะลุไปนั่นแหละนะ ดังนั้นพอเวลาเราเทรดแล้ว Profit Take จะอยู่ตรงนี้นะ ซึ่งจริงๆตรงเนี้ยก็ปิดวันศุกร์ไปแล้ว ก็ปิดกำไรไปแล้วนะครับ เพราะว่าอะไรมันเราถึงจะต้องปิดตรงนี้ เพราะว่า กระทิงเนี่ยเขารอตรงนี้อยู่แล้วครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นแนวต้านที่เพิ่งทะลุไปนะเขาก็จะรอตรงนี้ในการที่จะเข้าซื้อนะ ก็เปลี่ยนมือกันนะครับ Demand Supply ก็เปลี่ยนมือกัน คราวนี้แนวต้านที่เหลืออยู่ 4624 ผมเอาออกนะ ผมจะเหลือแนวต้านถัดไปที่คุยกันไว้ก็คือ 4705 นะครับ 4705 มันจะเป็น แนว Fibo 161.8 นะ ของสวิง 4 ชั่วโมงที่เขาพักตัวล่าสุดนะครับ แล้วก็ swing day ตัวนี้ด้วย อันนี้อธิบายในวันพุธไปแล้วนะครับ ตรงนี้นะ ที่มาของ 4705 ก็จะประมาณนี้ มันอยู่ในแนวค่อนข้างจะใกล้เคียงซ้อนทับกันนะครับ ผมใช้ค่าเฉลี่ยก็ประมาณ 4705 แล้วก็เพื่อนๆใช้คู่กันกับตัว Channel Line สีชมพูที่ขีดไว้ให้ด้วยนะครับ ใช้คู่กันนะ วิธีใช้คู่กันก็คือ เวลาที่ราคาเขาวิ่งมาจะถึงเนี่ยก็ลองหา ตรงจุดศูนย์ร่วมนะ เช่นถ้า Channel Line อยู่ตรงนี้ แล้วราคาวิ่งขึ้นมาอย่างนี้ แนวต้านเราอยู่ที่ 4705 มันก็อาจจะอยู่โซนประมาณตรงกลาง เราก็จะเลือกใช้ประมาณแถวๆนี้เป็นแนวต้านครับ โอเค แนวต้านผ่านไปให้แนวต้านไว้แนวเดียวนะครับ 4705 นะ ส่วนแนวรับนะครับ มาดูแนวรับเราใช้ minor swing ตัวนี้พอนะ ก็กางไว้ประมาณนี้นะครับ แนวแรกที่ใช้ไปแล้วนะ ก็คือ 23.6 นะครับ 4555 อันนี้ใช้ไปแล้วนะ อันนี้ดูแค่ minor swing นะครับ แล้วก็แนวรับถัดลงมาก็จะอยู่ที่ 38.2 อันนี้เป็นแนวรับขนาดเล็กนะครับ 4,500 ประมาณนะ ตีตัวเลขกลมๆ 4,500 ส่วนแนวรับขนาดใหญ่ที่เป็นแนวซ้อนทับกันของ 2 สวิงก็คือ minor swing 4 ชั่วโมงกับ minor swing day นะ minor swing day ผมไม่ได้ลากให้ดูนะ ก็เอาตัวเลขเอาไว้ที่ 4458 ถึง 4460 นะครับ ก็คือตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นแนวรับที่ดูแข็งแรง ถ้าสมมุติว่า minor swing ล่าสุดที่เขาขึ้นตรงนี้เนี่ยจะอยู่ได้เนี่ย ราคาไม่ควรที่จะสามารถทะลุลงมาจากที่มันอยู่สูงเนี่ยลงมาถึงประมาณ 4458 4460 เนี่ยไม่ควรจะผ่านไปได้ง่ายนะครับ ก็จะรักษาทรงของขาขึ้นได้อยู่นะ แนวรับถัดลงมาจะเป็น 4415 ครับ ตรงนี้ 4415 สีเขียวเป็นแนวรับเล็ก แต่ก็ใช้งานได้นะครับ แล้วก็แนวรับใหญ่ถัดลงมาจะเป็น 4354 นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแนว confluence กัน confluence ซ้อนทับกันของ minor swing 4 ชั่วโมงกับ minor swing day นะครับ ก็จะเป็น แนว Fibo 78.6 กับ 38.2 พอดี ก็จะอยู่ที่ 4354 นะครับ ผมให้ตัวเลขไว้ตรงนี้ ส่วน swing low เดิมตัวนี้ก็จะเป็น Fibo 0นั่นแหละนะ เป็น swing low แต่ว่ามันไปซ้อนทับกับ Fibo 50.0 ของ minor day ด้วยนะครับ time frame day ก็จะให้ตัวเลขไว้ที่ 4275 นะ อันนี้คือแนวรับแล้วนะครับ แนวรับที่แข็งแรงผม ใช้เส้นสีเหลืองให้เพื่อนๆนะ แนวที่มันมีการซ้อนทับกันเนี่ยคือแนวเส้นสีเหลืองตรงนี้นะครับ 4460 4354 แล้วก็ 4275 การใช้แนวรับก็เหมือนกับแนวต้านนะครับ เพื่อนๆใช้คู่กันกับแนว channel line สีชมพูที่กางไว้ให้ ถ้า ราคามันวิ่งอยู่นอกกรอบตัวนี้เนี่ยแปลว่าแนว channel line ตัวนี้มันถูกทำลาย เราก็จะไม่ใช้เราจะลบออกนะ แต่ว่าตอนนี้เขายังวิ่งในกรอบนี้อยู่ ก็แนวรับแนวต้านก็สามารถใช้งานได้ตามนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายด้วย indicator สั้นๆนะครับ จะได้ วางแผนรับมือได้ถูกนะครับ ว่าตอนนี้มันใกล้จะพักตัวลึกหรือยังนะครับ ดูแค่2 time frame พอนะตัวนี้นะครับ time frame day ก่อน time frame day เนี่ย divergence classic divergence ยังอยู่นะครับ ยังอยู่นะจาก swing day ขาขึ้นรอบนี้เนี่ย ก็ยังอยู่ในโหมดของ classic divergence อยู่นะใน time frame day ดังนั้นถ้าคาดการ ตัว indicator กับกราฟในลักษณะแบบนี้เนี่ย ตัว Classic Divergence เนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้โดยที่ ราคาเนี่ยอาจจะไต่ไปได้ถึงประมาณ 4,700 ก็ตัว Divergence ก็จะยังอยู่นะครับ ดังนั้นก็ รอจังหวะที่จะกด sell ให้ชัดๆ สวยๆ อีกทีหนึ่งนะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่อยากให้ขา buy ระมัดระวังก็คือตัว Day 1 เนี่ยมันขึ้นมาถึงโซน Overbought อีกรอบหนึ่งแล้ว ดังนั้นในระยะถัดไปจากนี้เนี่ยก็เขาใกล้ที่จะเกิดการพักตัวใน Time Frame Day แล้วนะครับ ก็อยากให้ระวังติดดอยก็แล้วกันเนาะ แต่ว่าทรงตลาดใน Time Frame ใหญ่อย่าง Time Frame Week เนี่ยยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ ตลาดยังไม่เสียทรงนะครับขาขึ้นนะ เพียงแต่ว่าเราจะต้องระมัดระวังการพักตัวในช่วงสัปดาห์หน้าเท่านั้นเองนะครับ คราวนี้ไปดู 4 ชั่วโมงนะ Day 1 เนี่ยมีแนวโน้มที่จะได้ Classic Divergence ลากยาวถึง 4,700 แต่ว่า ใน Time Frame 4 ชั่วโมงเราเห็นอะไร มันอาจจะยังไม่ได้ตรงกันกับ Time Frame Day ซะทีเดียวนะครับ ใน Time Frame 4 ชั่วโมงสวิงล่าสุด ตัวนี้ มันเป็น convergence นะครับ เพื่อนๆเห็นแล้วใช่ไหมครับ ดังนั้นการพักตัวเนี่ยมันก็จะมาชนแนวรับแนวต้านเดิมที่เพิ่งทะลุไปเขาก็จะไต่ขึ้นไปได้อีกนะครับ ด้วยสภาวะตลาดที่มันเป็น convergence นั่นเองเราอ่านได้ตามแบบนี้ คราวนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือในกรณีที่เขาจะทำ swing high อีกรอบหนึ่งในสวิงนี้เนี่ย ตัว time frame 4 ชั่วโมงเราจะได้ classic divergence มาในรอบถัดไป ถ้ามันเกิดทำ new all time high ใหม่อีกรอบหนึ่งนะ ก็จะได้เป็น classic divergence H4 ดังนั้นสัญญาณชะลอกำลังมันก็จะมาชัดเจนมากขึ้นนะครับ จากการที่เราจะได้ classic divergence day 1 แล้วก็บวกกับ classic divergence H4 มาพร้อมกันตัวนี้ก็จะ ได้เวลาที่เขาจะต้องพักตัวแล้วนะครับอันอดทนรออีกนิดนึงนะสำหรับขา sell ที่อยากจะได้ RR เยอะๆนะครับ ส่วนขา buy เนื่องจากทองคำมันเป็น safe haven อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะ มันก็อยู่ที่ปัจจัยพื้นฐานไปด้วยนะครับ ดังนั้นขา buy ก็ retailing profit ไว้นะครับ ถ้าตลาดไม่เป็นใจก็แค่วิ่งชน SL แล้วก็กำไรเราก็ยังเหลืออยู่ นะ ก็อันนี้คือตัว indicator ที่เราอ่านได้ตอนนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะจบประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรที่จะเล่าเยอะเพราะว่าปัจจัยพื้นฐานมันไม่ได้มีอะไรที่แปลกใหม่ ก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับเพื่อนๆที่มีข้อสงสัยมีไอเดียที่อยากจะแชร์ ข่าวสารที่ไปรับรู้รับทราบจากที่อื่นมานะครับ อยากให้เพื่อนๆรับทราบด้วยก็เอามาแชร์ ทิ้งคอมเมนต์ไว้นะครับ ผมอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและก็สวัสดีครับ